ครับหลังจากที่ ทุกท่าน ได้ทำ self study นะวิเคราะห์ตัวเองประเมินตัวเองว่าตัวเองมีจุดแข็งเรื่องอะไรจุดอ่อนอะไรนะอะไรที่ เรายังแสดงออกน้อยไป แล้วหัวหน้าเราผู้บริหารเรามองไม่เห็น อะไรที่เราอยากพัฒนาต่อ อะไรที่เรามีดีแต่เรายังนำไปสู่การปฏิบัติงานกับลูกน้อง ยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีพอครับ เรามารู้จักทฤษฎี2ทฤษฎีกันก่อนนะครับเรียกว่าทฤษฎี X และทฤษฎี Y เกี่ยวกับ ผู้คนในการทำงานครับ ทฤษฎี X ว่าด้วยเรื่องลูกน้องไม่อยากทำงานผู้คนไม่อยากทำงานหนีได้เป็นหนีเลี่ยงได้เป็นเลี่ยง ขาดความรับผิดชอบเขาเรียกว่าอะไรนะแมวไม่อยู่หนูล่าเริง แล้วก็แต่ในขณะเดียวกันก็อยากแสวงหาความก้าวหน้าตัวเองนะ ถ้าเรามีลูกน้องแบบนี้เราควรดูแลเขาอย่างไรครับ แน่นอนการบริหารจัดการที่เข้มงวด กฎระเบียบมาตรการต่างๆต้องเข้ามา ดูแลจัดการการสั่งงานต้องชัดเจน นะ มาตรฐานในการทำงานการควบคุมงานบทการลงโทษต้องมาพร้อมกันจริงไหมครับ ที่สองครับเรียกทฤษฎี Y ผู้คนทำงานลูกน้องเราทำงานมีความสุขในการทำงานสนุกกับมันมีความคิดสร้างสรรค์นะเป็นคนที่รับผิดชอบสูง ถ้าเรามีลูกน้องแบบนี้ เราดูแลลูกน้องแบบทฤษฎี X ได้ไหมครับ แน่นอนไม่ได้แน่นอนจริงไหมครับเราจะดูเขาแบบทฤษฎี Y ด้วยยังไงครับการมอบหมายอำนาจนะการให้มีส่วนร่วมในการทำงานการให้เขาได้เติบโตในสายงานเขาการรับฟังความคิดเห็นของเขาก็เป็นเรื่องที่สำคัญมาก คำถามสำคัญคือ แล้วเราอยากมีลูกน้องทฤษฎี X หรือ Y ครับ แน่นอนอาจารย์เชื่อว่าทุกท่านน่าจะตอบว่าทฤษฎี Y จริงไหมครับ คำถามต่อไปครับแล้วปัจจุบันนี้ท่านเป็นหัวหน้าทฤษฎี X หรือ Y ครับ หลายคนนะเท่าที่อาจารย์บรรยายมานะในคลาสเป็นร้อยๆคลาสหลายคนมักบอกว่าผสมผสม ท่านครับถ้าท่านเป็นหัวหน้าแบบผสมผสมท่านก็จะได้ลูกน้องเป็นแบบผสมผสม มันเป็นเรื่องอะไรครับมันเป็นเรื่องบุญถึงกรรมถึงบุญเท่ากรรมเท่า ท่านเป็นหัวหน้าแบบไหนท่านก็จะได้ลูกน้องแบบนั้น ทำไมอาจจะพูดแบบนั้นล่ะแน่นอนครับท่านนึกภาพดูสิถ้าท่านเป็นหัวหน้าแบบทฤษฎี X ลูกน้องแบบ Y จะทำงานกับท่านไหมล่ะ เขาตั้งใจทำงานแต่ท่านไม่เอาเรื่องเลยไม่สนใจเลยนะลูกน้องเขามีความรับผิดชอบสูงท่านไม่รับผิดชอบลูกน้องอยากทำงานกับท่านไหมล่ะคำตอบคือไม่แน่นอนจริงไหมครับ และเช่นเดียวกันถ้าท่านเป็นหัวหน้าแบบทฤษฎี Y น้องทฤษฎี X ก็จะไม่ทำงานกับท่านครับ คนไม่สนใจทำงานคนขาดความรับผิดชอบ เขาจะทำงานในที่มันมีกฎระเบียบมีวินัยสูงๆมีมาตรฐานการทำงานสูงเขาก็ไม่ทำงานครับ เพราะฉะนั้นบทเรียนบทนี้ Four Dimensional Supervisory Skill นะครับจะบอกว่าทำยังไงให้ท่านก็ต้องเป็นทฤษฎีหัวหน้าทฤษฎี Y ก่อน และทำยังไงท่านจะพัฒนาน้องๆให้เป็นทฤษฎี Y จะเป็นบทที่ท่านจะได้เรียนต่อไปครับ